สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นพี่จะข้ามการดูสมการรีดอกนะครับแล้วก็ให้เรามาดูที่เซลล์ไฟฟ้าเคมีนะครับ สำหรับเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะครับจะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับถ้าดูจากแผนภาพเลยแล้วกันนะก็คือเป็นเซลล์กัลวานิกกับเซลล์อิเล็กโทรไลต์ถามว่าเซลล์กัลวานิกทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้าแต่เซลล์อิเล็กโทรไลต์ทำหน้าที่อะไรก็คือใช้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีนั่นเองนะครับ ตารางนี้เขาจะมีถามบ้างการถามก็คือถามว่าประโยชน์ของมันใช้ยังไงบ้างสำหรับเซลล์กัลวานิกจะแบ่งออกเป็น2อันก็คือเซลล์ปฐมภูมิกับทุติยภูมิถ้าดูตามก่อนตามนิยามก่อนเซลล์กัลวานิกคือใช้พลังงานเคมีผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นเพราะนั้นส่วนใหญ่เซลล์กัลวานิกจะเป็นพวกถ่านนะครับเช่นถ่านไฟฉายถ่านอะไรบ้างซึ่งสำหรับเซลล์กัลวานิกก็จะแบ่งออกเป็น2อันก็คือเซลล์ปฐมภูมิกับทุติยภูมิสำหรับเซลล์ ทุติยภูมินะครับอันนี้จะสามารถชาร์จได้ ชาร์จเขียนไงอะ เขียนไงเอาประมาณนี้ละกันชาร์จได้นะครับอันนี้ก็จะสามารถชาร์จได้ ส่วนเซลล์ปฐมภูมิก็คือใช้แล้วก็คือต้องทิ้งนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกถ่านไฟฉายเซลล์อัลคาไลน์เซลล์ปรอทเซลล์เงินอะไรพวกนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่มือถืออะไรพวกนี้นะครับพวกไหนที่สามารถเอากลับมาชาร์จได้หรือนำมาใช้ใหม่ได้เราจะเรียกว่าเซลล์ทุติยภูมิส่วนเซลล์อิเล็กโทรไลต์ก็คือใช้กระแสไฟฟ้าจัดการสารเคมีนะครับก็จะมีหลักๆอยู่เรื่องของการชุบโลหะการทำโลหะให้บริสุทธิ์นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะต้องจำไปหน่อยนะครับก็โรงเรียนเบนจะออกเฉพาะเรื่องของเซลล์กัลวานิกแต่นาลีรู้สึกจะออกทั้งหมดนะครับทั้งเซลล์กัลวานิกแล้วก็เซลล์อิเล็กโทรไลต์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆละกันนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างเซลล์ไฟฟ้าเคมีอย่างง่ายนะครับถามว่าเซลล์ไฟฟ้าเคมีอย่างง่ายประกอบไปด้วยอะไรนะครับสิ่งที่เราต้องรู้จักนะครับนี่คือรูปภาพของเซลล์ไฟฟ้าเคมีอย่างง่ายเขาบอกว่าประกอบไปด้วย2ครึ่งเซลล์ที่แตกต่างกันนะครับก็คือเซลล์ทางซ้ายเซลล์ทางขวาเซลล์ทางซ้ายเรียกว่าครึ่งเซลล์เซลล์ทางขวาก็เรียกว่าครึ่งเซลล์นะครับทีนี้เราดูอย่างนี้โดยทั่วไปแล้วในแต่ละครึ่งเซลล์จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันที่1ก็คือประกอบไปด้วยโลหะจุ่มลงในไอออนที่มีโลหะนั้นอยู่เพราะนั้นอันนี้โลหะสังกะสีจุ่มลงในสังกะสี2บวกถ้าพี่ใช้โลหะ Ag ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับเป็น Ag บวกถ้าใช้ Mn ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ Mn 2บวกส่วนอันถัดไปนะครับด้านนี้เขาจะใช้ก๊าซเป็นตัวพ่นลงไปนะครับแต่ทีนี้ถามว่าเอาก๊าซมาทำเป็นขั้วโลหะได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นทำไงครับมันก็จะมีขั้วไฟฟ้าเฉื่อยเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเป็นขั้วแพลทินัมเข้ามาใช้มีส่วนร่วมนั่นเองนะครับตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับก็คือสะพานไอออนนะครับระหว่างครึ่งเซลล์2อันจะมีตัวเชื่อมอยู่2ที่1ก็คือลวดตัวนำ เชื่อมระหว่างอีกครึ่งหนึ่งอีกขั้วโลหะหนึ่งไปอีกขั้วโลหะหนึ่ง2ก็คือสะพานไอออนเชื่อมระหว่างสารละลายหนึ่งไปหาสารละลายหนึ่งนั่นเองนะครับนี่ก็คือเบ็ดเสร็จรูปของมันนั่นเอง โอเคไหมนะครับสิ่งที่เราจะต้องสังเกตเห็นนะครับก็คือเวลาเจอรูปนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือเข็มของโวลต์มิเตอร์นะครับซึ่งในรูปนี้เข็มมันผิดเข็มของโวลต์มิเตอร์อันนี้มันจะต้องเบนไปด้านนี้นะครับเข็มของโวลต์มิเตอร์จะบอกทิศทางการไหลของอิเล็กตรอนเราเขียนไว้หน่อยนะครับบอกทิศทางการไหลของอิเล็กตรอน การไหลของอิเล็กตรอนนะครับถ้าเข็มเบนไปด้านไหนอิเล็กตรอนจะไหลไปด้านนั้น ก็จดไว้นะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับถ้าเข็มเบนไปด้านไหนอิเล็กตรอนจะไหลไปด้านนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอรูปเซลล์กัลวานิกนี้สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือเข็มของโวลต์มิเตอร์ถ้าเข็มเบนไปด้านไหนอิเล็กตรอนก็จะไหลไปด้านนั้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้อิเล็กตรอนจะไหลออกจากด้านไหนครับด้านสังกะสีแสดงว่าสังกะสีต้องทำหน้าที่อะไรครับต้องทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนถ้าสังกะสีให้อิเล็กตรอนแสดงว่าสังกะสีต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับปฏิกิริยาออกซิเดชันโอเคไหมส่วนฝั่งทางนี้นะครับก็คือเป็นครึ่งของไฮโดรเจนทำหน้าที่อะไรครับรับอิเล็กตรอนถ้ารับอิเล็กตรอนต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction นั่นเองเขียนปฏิกิริยาออกซิเดชัน reduction ที่เกิดขึ้นได้ไหมได้มันก็จะเข้าคอนเซ็ปต์เดิมตามที่เราท่องมาโอเคไหมนะครับก็จะคร่าวๆประมาณนี้ พอได้เนาะนะครับลองเขียนปฏิกิริยาออกซิเดชันหน่อยไหมปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับสังกะสีจ่ายอิเล็กตรอนออกไปกลายเป็นสังกะสี2บวกบวกกับ2อิเล็กตรอนนะครับเพราะฉะนั้นที่ขั้วฝั่งนี้เมื่อปฏิกิริยาเกิดไปเรื่อยๆนะครับขั้วฝั่งทางนี้จะกร่อนให้อะไรนะครับให้สังกะสี2บวกออกมามากขึ้น โอเคไหมครับอันนี้ก็จะค่อยๆกร่อนลงไปพอปฏิกิริยาเกิดไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าแผ่นโลหะนี้จะค่อยๆกร่อนไปเรื่อยๆนะครับส่วนฝั่งทางนี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นครับปฏิกิริยา reduction ที่ฝั่งทางนี้ไฮโดรเจนบวกตัวนี้นะครับไฮโดรเจนบวกไอออนตัวนี้จะวิ่งเข้ามารับอิเล็กตรอนเพราะนั้นพอรับอิเล็กตรอนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นก๊าซอะไรครับก๊าซไฮโดรเจนนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปฏิกิริยาไปเรื่อยๆเราจะเห็นมีฟองก๊าซเกิดขึ้นฟองก๊าซที่เกิดขึ้นตัวนี้ก็คือก๊าซอะไรครับก๊าซไฮโดรเจนนั่นเอง โอเคเนาะนะครับ นี่คือรูปแบบของเซลล์กัลวานิกนะครับมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสะพานไอออนถามว่าสะพานไอออนทำหน้าที่อะไร salt bridge นะครับก็คือสะพานไอออนสะพานไอออนทำหน้าที่อะไรรักษาสมดุลระหว่างไอออนบวกไอออนลบนะครับโดยทั่วไปสะพานไอออนจะเตรียมจากสารละลายของเกลือของหมู่1หมู่2นะครับที่ละลายน้ำได้ 100% ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือเป็น KNO3 ซึ่ง KNO3 เมื่ออยู่ในสะพานไอออนปุ๊บ KNO3 จะเกิดการแตกตัวให้ K บวกกับ NO3 ลบในลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อสะพานไอออนสะพานไอออนทำหน้าที่อะไรนะรักษาสมดุลระหว่างบวกกับลบในแต่ละครึ่งเซลล์ให้คงที่เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูอย่างนี้เมื่อฝั่งนี้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันไปเรื่อยๆแท่งโลหะจะกร่อนให้ใครออกมามากขึ้นครับให้สังกะสี2บวกมากขึ้นเพราะฉะนั้นฝั่งทางนี้จะมีไอออนบวกมากขึ้นถูกปะเพราะฉะนั้นทำไงนะครับหน้าที่ของสะพานไอออนก็เลยต้องส่งใครลงมาครับส่งไอออนลบลงมาก็คือส่ง NO3 ลบลงมาเพื่อให้อะไรมีบวกเกิดขึ้นเท่าไหร่ลบก็จะเท่านั้นนะครับก็จะส่งลบลงมาเท่านั้นเพื่อบวกกับลบจะได้เป็นไงกันเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูฝั่งทางนี้บ้างจะพบว่าฝั่งทางนี้เมื่อเกิดปฏิกิริยาไปเรื่อยๆ H บวกตัวนี้จะถูกใช้ไปเรื่อยๆกลายเป็น H บวกจะถูกเปลี่ยนเป็นก๊าซไฮโดรเจนเพราะฉะนั้น H บวกจะถูกใช้ไปเรื่อยๆดังนั้นไอออนบวกในสารละลายฝั่งทางนี้จะน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าฝั่งทางนี้น้อยลง K บวกนะครับสะพานไอออนก็จะส่งไอออนบวกลงมาก็คือโพแทสเซียมบวกลงมาเพื่อให้บวกเท่าเดิมโอเคไหมนะครับเราไม่ได้สนใจนะว่ามันต้องเป็นไอออนชนิดเดียวกันเราดูแค่เป็นไอออนลบกับไอออนบวกแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฝั่งนี้มีไอออนบวกมากขึ้นสะพานไอออนก็ส่งไอออนลบลงมาส่วนฝั่งทางนี้ไอออนบวกถูกใช้ไปทำให้ไอออนบวกลดลงมันก็จะส่งไอออนบวกลงมานั่นเองโอเคนะครับนี่ก็คือหน้าที่ของสะพานไอออนและก็คือเป็นรูปของเซลล์กัลวานิกทั้งหมดนั่นเองนะครับ พอได้ไหมนะครับทีนี้จาก concept ทั้งหมดนี้นะครับก็เปิดไปดูหน้าถัดๆไปหน่อยนะครับก็จะมีหัวข้อข้างล่างตรงนี้พี่จะมีนิยามให้เราจำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ไฟฟ้าเคมีที่เกิดขึ้นนะครับ3คำแรกเราคงจำได้แล้วละมั้งรีรับลดนะครับถามว่าอะไรคือรีรับลดเนี่ยจำได้ไหม รีรับลดก็คือปฏิกิริยาอะไรครับ reduction ทำหน้าที่อะไรนะรับอิเล็กตรอนใช่ไหมเพราะนั้นก็เขียนไปนะครับรีรับลดกระจายใหม่แล้วกันปฏิกิริยา reduction ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอน เลขออกซิเดชันเป็นไงครับเลขออกซิเดชันลดลงเพราะฉะนั้นกลับกันปฏิกิริยาออกซิเดชันก็ต้องทำหน้าที่ให้หรือจ่ายอิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันจะเป็นไงครับเพิ่มขึ้นนั่นเองจำได้ป่าว่าสารที่ทำหน้าที่ในปฏิกิริยา reduction เราเรียกว่าตัวอะไรนะตัวออกใช่ไหม oxidize นะครับส่วนสารที่ทำหน้าที่ในปฏิกิริยาออกซิเดชันเราเรียกว่าตัวอะไรครับตัว reduce ตัว reduce เรียกอย่างหนึ่งว่ามันถูกอะไรนะถูกออกซิไดซ์นั่นเองนะครับและตัวออกซิไดซ์ก็เรียกอย่างหนึ่งว่ามันถูกอะไรครับถูก reduce นี้คือจาก3คำเมื่อกี้ที่เราต้องจำนะครับต้องจำให้ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราทำข้อสอบไม่ได้พอจำได้ปุ๊บเราก็มาดูคำใหม่ที่เกิดขึ้นออกแอร์แคบวกถามว่า4คำนี้หมายความว่าไงง่ายๆนะครับออกหมายถึงปฏิกิริยาปฏิกิริยาออกซิเดชันจะเป็นขั้วแอโนดเพราะฉะนั้นถ้าออกซิเดชันเป็นแอโนดรีดักชันก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นแคโทดแคโทดคือขั้วบวกเพราะฉะนั้นแอโนดจะเป็นขั้วอะไรครับเป็นขั้วลบนั่นเองออกแอร์ออกซิเดชันเป็นแอโนดแคโทดคือขั้วบวกนะครับก็ได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นช่วยกลับไปนั่งจำตรงนี้ไว้นะครับจะได้ทำข้อสอบได้รีรับลดออกแอร์แคบวกโอเคนะครับ